คุณตามไหมครับผมกับบรรยากาศนี้ อยู่ในฟาร์มวัวของพี่สุดารัตน์นะครับผมนี่ครับ เคเลี้ยงวัวดีมากครับ โอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่สุดารัตน์บราห์มันฟาร์มค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ครับพี่เพิ่งขายวัวไปเลยใช่ไหม
ใช่พี่เพิ่งขายไป5 ตัวแต่ลูกไม่ค่อยสวยหรอกพี่ก็เลยปล่อยออกไปคัดขายเพราะลูกเขา จะแม่เขาจ่ายลูกไม่สวยด้วย
ครับ
แล้วแบบแล้วก็พี่ก็ผสมแม่เข้าไปแล้วใช่ไหมมันก็ท้องพี่ก็เลยจะรอเขาคลอดออกพี่ก็จะปล่อยทั้งแม่ทั้งลูกไป
อืม ขายเป็นวัวรุ่นไหนครับพี่
วัวปี
วัวปีกว่านิดๆ
นิดนิด ปีนิดนิด
ตัวเมียหมดเลยบ่
ตัวเมียหมดเลยทุกตัว5 ตัว
ปกติพี่จะขายแต่ตัวผู้เนาะ
ใช่
ครับผม
ตอนแรกพี่ว่าจะเก็บรุ่นลูกแหละพอพี่เลี้ยงมาปีกว่าแล้วใช่ไหมมันมีอยู่2 ตัวมัน2 ปีแล้วมันก็สวยอยู่แหละแต่ว่า
ครับ
เนื้อหนังเขามันบางพี่ก็เลยตัดสินใจไม่เก็บดีกว่าพี่ก็เลยปล่อยไป
ครับผม
ค่ะ
ราคาเป็นไงบ้างพี่
ราคาก็ช่วงนี้ก็ต้องทำใจเนาะราคาของพี่ก็ได้อยู่ ประมาณ12,000 13,000อยู่ราวๆเนี้ยค่ะ
ถือว่าพอใจไหม
พอใจอยู่
ครับผม
ค่ะ
ว่าในราคาช่วงนี้นะพี่เนาะ
ใช่ก็เราอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าถ้าสมัยก่อนอะ
อืม
เราไม่ได้เลี้ยงแบบเพิ่มต้นทุนอะไรเราก็ยังอยู่ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะหนึ่งหลักๆหญ้าเรามีของพี่อะมันมีอยู่แล้วพี่ก็อันนี้ก็รุ่นลูกรุ่นหลานเขาแล้วอะมันเป็นผลพลอยได้แล้วก็คิดในระบบแบบนี้ไปแต่ถ้าคิดเป๊ะๆจริงๆอะมันก็ทุกอย่างมันมีการ
ครับ อืม
ได้และเสียเหมือนกันอย่างมันสำปะหลังลงทุนไปมันก็ติดลบเหมือนกันอ้อยเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับ
เราลงทุนทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่บั้นปลายอะมันก็ต้องเสี่ยงเหมือนเดิมเราก็ต้องยอมรับแต่ไหนๆเราก็ต้องทำ
อืม ครับ
เราก็ต้องทำต้องสู้อะค่ะ
เข้าถึงเรื่องมันพี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างราคา
ตรงนี้ ได้ยินแว่วๆว่าเหมือนมันดีดขึ้นนิดนึงนะ
นี่
ตามเหตุและผลสภาวะของการเมืองเป็นหลักอะค่ะ
ครับผมของการปิดด่าน
ค่ะ จ้ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ มี
ไม่ได้นำเข้าจากทางกัมพูชาก็ราคาเราก็จะขึ้นนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอาผมถามพี่อย่างนี้แล้วทำไมเขาถึงต้องนำเข้าเนื่องด้วยพี่เป็นคนทำมันนี่แหละส่วนตัวเลย
ใช่ ใช่ ความคิดพี่เขาอาจจะไม่พอต่อการ
ไม่พอ
ใช่การผลิตของเขา
อืม
พี่ก็คิดแบบบ้านๆนะเนาะ
ครับอ่า
หญ้าพวกนี้ตัดมาค่ะ
ครับผม
แฟนพี่เป็นคนไปตัดมาใช้รถช็อปค่ะช่วงนี้เรามีหญ้าเหลือเฟือแล้ว
รถช็อปอยู่นู้น ครับผม
ค่ะ เราจะใช้รถช็อปแต่อันนี้
วันละคันเหรอพี่หรือว่าไง
ช่วงนี้พี่ใช้วันละคันอยู่
หญ้าเนี่ย ครับ
แล้วพี่เสริมหญ้าเนเปียเพราะเนเปียพี่ก็เยอะ
เนเปียเยอะ
ค่ะพี่ก็ให้ พี่ก็จ้างคนไปตัด
ครับผม
ค่ะจ้างคนไปตัดแล้วพี่ก็มาบดอีก
พี่ มาถึงวัวตัวนี้แล้วพี่คุยถึงตัวนี้หน่อยอันนี้ไม่ได้เป็นการโจมตีวัวสายพันธุ์บราห์มันสายพันธุ์แท้นะครับผมแต่เป็นปัญหาที่พี่สุดารัตน์เจอ
ใช่
ส่วนตัวเลยตัวนี้เป็นไงบ้างพี่ตัวนี้
ตัวนี้นะ ตัวนี้เดือนนี้มิถุนายนนะเขา12 มิถุนายน3 ปีเต็ม
3 ปีเต็มแล้ว
อายุเขา3 ปีเต็มพี่เอามาตอน6 เดือนเนาะ
ครับ
พี่เอามาเนาะตอนนั้นแล้วก็ประมาณ2 ปี ปีกว่า2 ปีอ่ะ
อืม
มันก็เริ่มมีติดสัด
ครับผม
เริ่มติดสัดเราก็ปล่อยมาเป็นระยะหนึ่งเนาะ
อืม
พอสัก2 ปี2 ปีครึ่งเราก็เริ่มใส่
ครับ
เริ่มผสมพันธุ์
ครับ
แต่ทีนี้พอผสมพันธุ์ไปเนี่ย ไข่ก็สมบูรณ์ทุกรอบสมบูรณ์ภาวะการติดสัดอาการของเขาก็จะมีครบทุกแบบ
ครับผม คือมีการตรวจตลอด
มีการตรวจตลอดทุกครั้งที่ใส่การผสมเทียมเข้าไป
ครับผม
14 มิล
อืม
ไม่ต่ำกว่า14 13 10พี่ใส่ทุกครั้งจะอยู่ที่12
โอ้
13 14 มิล
ครับ
ก็ไม่มีผ่านรอบเลย
ไม่มีผ่านรอบเลย
พี่ผสมมาประมาณเป็น10 ครั้งแล้วนะ
โอ้โห10 ครั้งครับ FC ดูครับ
เนี่ยพี่สู้กับเขามาเป็น10 ครั้ง
ครับ
แต่ล็อตล่าสุดเนี่ยล็อตล่าสุดเมื่อเดือนก่อนนู้นเขามีเมนมาชัดเจน
อืม
เมนอาจจะเกิดมีประจำเดือนของเขามันออกมาเยอะผิดปกติซึ่งพี่ไม่เคยเห็น
ครับ ไม่เคยเห็น
ใช่พี่ไม่เคยเห็นจริงๆเพราะพี่เห็นแค่เมือกปกติเมือกน้ำตาลเมือกอะไรปกติจากที่เราสังเกตเนาะ
อ่า ครับผม อืม
ทีนี้พี่ก็เลยหลังจากนั้นมา20 กว่าวันเขาก็ติดสัดพี่ก็ใส่ไปนี่ได้1
ครับ
รอบแล้วพี่มาลุ้นดู พี่ก็ต้องรอลุ้นอีกว่าอีกรอบหนึ่งคือ40 วันเนาะ
ครับ
ก็ จะให้เขามาเช็คดูสัก45 วัน50 วัน
ครับ
ถ้าผ่านก็คือเป็นโชคดีของพี่พี่ก็จะเก็บไว้ แต่ถ้าไม่ผ่านพี่ก็ให้โอกาสพี่ก็จะสู้จนกว่าอีกสักพักหนึ่งอะค่ะถ้าไม่ไหวจริงพี่ต้องปล่อย
อืม อันนี้คือปัญหาส่วนตัวที่เจอนะครับกับตัวนี้เลยนะครับ
ปัญหาส่วนตัวที่เจอตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ระยะยาวมาก
ตัวยากที่สุดเลยใช่ไหมพี่
ยากที่สุดในฟาร์มเราตอนนี้
ครับผม
ซึ่งเป็นเลือดร้อย
ครับแล้วคุณหมอเขาว่าไงบ้างพี่มันเกิดจากอะไร
คุณหมอก็บอกว่าทุกอย่างก็สมบูรณ์หมดนะ
อืม
สมบูรณ์หมดทุกอย่างแต่หมอก็ตอบไม่ได้อีกเลยว่า
ตอบไม่ได้อีก
ใช่หมอก็หามันไม่มีสาเหตุอะไรที่ทำไมถึงไม่ติดเพราะหนึ่งไข่ก็สมบูรณ์
ครับ
การแสดงอาการติดสัดก็สมบูรณ์ทุกอย่างก็ทุกอย่างมันสมบูรณ์หมดสมบูรณ์แบบหมด
ครับ
จ้ะแต่ก็จะเป็นเฉพาะวัวตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับผม
ตัวเดียวถ้าเน้นว่าตัวนี้ตัวเดียวเพราะว่าพี่ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เพราะทุกครั้งที่พี่เลี้ยงมาวัวทั่วไปของพี่ที่พี่เลี้ยงอยู่ในฟาร์มทุกตัว
ครับ ครับผม
2 เดือน3 เดือนพี่ผสมพันธุ์แล้ว
ครับ
พี่ให้หมอมาพอมันมีอาการปั๊บพี่จะใส่เลยพี่จะไม่มีการรอ
ครับ
แล้วก็ติดทุกครั้งแล้วน้อยที่จะได้ซ่อมอย่างน้อยก็1
ครับผม
ครั้งหรือ2 ครั้งก็จบ
อืม
น้อยมากที่จะซ่อมอ่ะแต่ตัวนี้พี่ซ่อมเยอะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่ตัวอื่นนี่เป๊ะน้ำนมอย่างเนี้ย มีลูกอีกตัวหนึ่ง เพิ่งคลอดออกมาแล้วก็สมบูรณ์ทุกตัวอย่างของพี่เนี่ยอย่างที่ขาดไม่ได้แหละพี่ก็หลักๆในฟาร์มพี่จะให้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัย
ครับ
นะคะยืนหนึ่งของพี่อยู่แล้ว
ยืนพื้นเลย
แต่ยืนพื้นพี่ให้กินตลอดแล้วก็ไม่เคยเจอปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆค่ะ
ครับ ครับ
การเจริญพันธุ์ของเขาทุกตัวสำหรับวัวตัวอื่น
อืม
สมบูรณ์แบบทุกตัว
ครับ
ไม่เกิดปัญหา
ครับ
ยกเว้นเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวที่พี่เจอปัญหาเพราะพี่ไม่เคยเลี้ยงแบบนี้
แค่ตัวเดียวนะครับ FC ครับ
ค่ะพี่ก็เลยเอามาลองดูว่ามันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีคนเคยบอกว่าเอาวัวบราห์มันสายพันธุ์แท้อะมาไว้กับวัวบ้านๆเหมือนกับเอารถเบนซ์มาไว้กับรถธรรมดา
ค่ะ
อ่า มันจริงหรือไม่จริงพี่การดูแล
พี่ว่าสำหรับพี่
ส่วนตัวเลยครับพี่
สำหรับพี่ส่วนตัวนะพี่ว่าจริงเพราะว่าการใช้ชีวิต
ครับ อ่า
เขาเป็นสัตว์เหมือนกันเป็นวัวเหมือนกันเนาะแต่ว่าหนึ่งอาจจะมีการต้องดูแลเขาพิเศษ
ครับผม ต้องพิเศษกว่า
หนึ่งต้องมีอาหาร
ครับ
อย่างน้อยก็ได้รับอาหารเสริมเนาะแต่ของพี่มันไม่ได้ให้เลยพี่ให้แค่
ครับ
หญ้าอย่างเดียวยืนพื้นหญ้า
นี่ตอนนี้คือหญ้าอย่างเดียวแล้วครับผม
หญ้าอย่างเดียวยืนพื้นอย่างอื่นไม่ได้กินเลย
ครับผม
นอกจากช่วงที่พี่ไม่มีหญ้าพี่ก็จะผสมก็มีหัวอาหารมาบ้าง
ครับ
มีหัวอาหารมีรำกากน้ำตาลบ้างผสมฟางผสมหญ้า
ครับผม
ค่ะแต่หลักๆคือแบบนี้พี่คิดว่าน่าจะไม่เหมาะสำหรับเขา
ผมขอเหตุผลที่พี่ยังเลี้ยงวัวต่อนะครับพี่เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งพี่ได้ทำมาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วพี่ก็เน้นทุกครั้งเพราะว่าพี่ไม่ได้ว่ามีอาชีพแค่เลี้ยงวัวอย่างเดียว
อืม
ค่ะพี่มีหลายอย่างพี่ก็เลยต้องเลี้ยงเขาต่อไปเพราะว่าเรา6-7 ปีเนาะ7 ปีเข้าปีที่8เราก็มีใจรักด้วยแหละ
ครับ ครับ อืม
หนึ่งใจรักแล้วก็อดทนในสิ่งที่เราทำเราถึงจะทำได้
ครับ ครับผม
ค่ะส่วนอย่างเรื่องหญ้าเรื่องอะไรของพี่มันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยเหมาะกับการที่ว่าพี่จะต้อง เลี้ยงไปตลอดจนกว่าพี่จะไม่ไหว แล้วก็มันจะมีข้อดีอีกอย่างคือมันจะเป็นเงินออมสินอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันที่เราลงทุนไว้แล้วพอถึงเวลาเราก็ต้องเก็บเข้ามาใช้อะไรเงี้ยมันก็สามารถ
ครับ ครับผม อืม
ใช้ได้ตลอดเวลา
ครับ
เราจะหยิบใช้เมื่อไหร่ก็ได้เราอยากจะขายแม่พันธุ์ท้องก็ขายได้ ขายลูกกี่เดือนเราก็ขายไปอย่างเงี้ยค่ะมันสะดวกกับการที่เราว่าเป็นเงินหมุนเวียน
ครับผม
ค่ะนี่คือพี่ความคิดของพี่ที่ว่า
มีคนเคยเปรียบว่าไปเทียบกับดอกเบี้ยของธนาคารครับพี่ว่าดีกว่าฝากตังค์ไว้ในธนาคาร
มันก็
จริงหรือเปล่า
มันถามว่าจริงไหมมันก็จริงมันก็ดีกว่าแต่มันเหนื่อยกว่า
อืม
ค่ะมันแตกต่างตรงที่อย่างฝากธนาคารเราไม่ต้องทำอะไรเนาะแต่ดอกเบี้ยมันน้อย
ครับผม อืม
ค่ะส่วนตัวเนี้ย มันเหนื่อยกว่าเพราะซึ่งในชีวิตประจำวันเราจะต้องดูแลเขาตลอดไง
ครับผม
เราไม่สามารถจะปล่อยปละละเลยได้เราต้องหาให้เขากินนี่คือข้อแตกต่าง
ครับ
สำหรับพี่นะพี่คิดว่าอย่างเมื่อกี้เนาะพี่ปล่อยไปพี่ก็จะ เก็บไว้เพื่อหนึ่งแล้วก็มาเก็บไว้เพื่อพี่ต้องส่งลูกเรียนนะลูกพี่สองคนเนาะคนแต่ปี
ครับผม
4จบปีนี้แล้วแหละแต่อีกคนหนึ่งปี
ครับ
2อยู่พี่ก็ยังต้องใช้เงินส่วนจากการเลี้ยงวัวอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วก็แบ่งจากการเลี้ยงวัวที่พี่ได้มาพี่ปีนี้พี่ขายสองรอบเนาะ
ครับผม
พี่ขายเมื่อต้นปีรอบหนึ่งแล้วมีพี่ขายสองเที่ยว
อืม
พี่ก็เอาเงินอีกส่วนหนึ่งพี่จะไปลงทุนกับห
ครับ
มูซึ่งตอนนี้หมูแม่พันธุ์พี่อ่ะ มันไม่ทันต่อการคลอดลูกเนาะ
ครับ
ระยะเวลามันห่างพี่ก็เลยได้ไปซื้อลูกหมูมา
อืม
แล้วก็จะมาขุนไว้แล้วก็เพื่อที่จะเป็นการหมุนเวียน
ครับผม
เงินเราก็จะไม่หายไปไหนแล้วก็ใช้บ้างแล้วก็ลงทุนบ้างนะคะ
ครับ
เราก็จะได้ใช้ประโยชน์จาก วัว 100%เหมือนกันนะ
ครับผม
ก็ได้อยู่
อืม
ก็ยังเป็นเห็นอะไรที่ชัดเจนในเมื่อหนึ่งเรามีภาระเรามีหนี้อยู่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่มีหนี้
อืม ครับ
เราก็ยังมีบริหารจัดการได้จากอย่างน้อยขายตัวนี้ เราก็ได้มาใช้จุดนี้เป็นหมุนเวียนในครอบครัวเรา
ครับพี่ผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถามมากเลยผมเชื่อว่าคอกวัวทุกคอกวัวน่ะมีไฟอยู่แล้วพี่คิดว่าการเปิดไฟให้วัวทั้งคืนดีหรือไม่ดีครับพี่
ความคิดพี่นะพี่อันนี้พี่คิดเอง
อืม
เมื่อก่อนเขาไม่มีไฟเนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ก็เห็นเขามาติดเราก็ติดไปตามเขาซึ่งตัวนี้พี่ก็ไม่ได้ศึกษาแต่คิดว่า ในความเป็นจริงอ่ะ
อืม
มันก็ มีผลแต่ติดได้แต่อาจจะติดแบบว่าไม่ต้องติดเยอะ
ครับ
ให้มันมีแสงสลัวสลัวมันอาจจะไม่มีผลกับมันอาจจะถ้าเราติดเยอะเกินไปมันจะมีผลกับการหลับนอนของวัวเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ซึ่งไม่รู้ว่ากลางวันหรือกลางคืน
อืม
แล้วก็จะทำให้ระบบหรือสุขภาพอ่ะ
อ่า
ถ้าวัวตัวไหนที่เขาแบบสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม
ครับผม
มันก็อาจจะมีผลได้บ้างในการหลับนอน
ครับ
แล้วก็จะทำให้ระบบ การสืบพันธุ์ระบบ ทุกอย่างของเขาอ่ะอาจจะมีการลดน้อยลงก็ได้พี่คิดว่านะ
ครับผมเกิดจากความเครียดนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ
ความเครียดนอนไม่หลับเหมือนคนน่ะมันก็จะรวนต่อมทุกอย่างมันทำงานผิดปกติหมดเลย
ครับ อืม ครับผม
ค่ะก็เคยคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าพี่ก็จะไม่เปิดเยอะ
ไม่เปิดไว้ทั้งคืน
ค่ะพอดึกๆตาก็จะมาปิด
ครับผม
ลงมาเข้าห้องน้ำตาก็จะมาปิดให้
ครับเหมือนที่บ้านผมก็ผมจะเปิดไว้ประมาณถึง4 ทุ่มพี่แล้วก็ปิดอยู่แค่นี้ครับ
นั่นแหละ ค่ะ
เพราะตอนกลางคืนเขาควรนอนนะบางทีมันนอนไม่หลับจริงอะเหมือนกับคนเราเวลา
เห็น
แสงสว่างเยอะเกินอะ
จริงค่ะเห็น
ครับผม
คิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลังๆมานี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ครับพี่
อันนี้ก็คลอดได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ครับผมนี่
ยังไม่ถึงเดือนตัวนี้
ตัวนี้ ยังไม่ถึงเดือน
เกือบแล้วแหละ เกือบแล้วแหละ
ลูกพ่อไหนครับพี่
3 อาทิตย์ โฟรโด
โฟรโดโอ้โห
ค่ะ ลูกนี้ลูกโฟรโดแม่เขานี่ จิมมี่
จิมมี่
ซึ่งเป็นลูกผสมมา
ครับผม
ค่ะแล้วก็ตัวเนี้ย สวยกว่า
ครับผม
ตัวอื่นอยู่
ได้ไข่อีกแล้ว
ได้ไข่อีกแล้วค่ะได้ขายความชอบมากเลยได้ไข่
<laughs> ครับผม ชอบอืม
ช่วงนี้ต้องการวัวตัวผู้
ครับผมอืม
ค่ะ แล้วเขาออกมานะเขาเร็วมากเลย
ครับพี่
ค่ะเขาช่วยเหลือตัวเองได้รวดเร็วเขาแข็งแรง
ครับ
ค่ะแล้วส่วนน้ำนมของเขานี่ดี
ครับ
อิ่ม
อืม
ทำให้แบบว่า คืออย่างที่บอกแหละพี่ให้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยอ่ะพี่ให้กินตลอดเลย
ครับ
แล้วมันจะมีผลกับวัวที่คลอดใหม่อ่ะ
ครับผม
ทำให้น้ำคาวปลาของเขาเนี่ย
อืม
แห้งเร็วแล้วก็ระบบสืบพันธุ์ของเขาเนี่ยกลับมาสู่การเจริญพันธุ์สุขภาพ ทำให้ติดสัดเร็ว
ครับ
แล้วน้ำนมอ่ะจะไหลดีมากไม่มีขาด
อืม
ดูดจนแบบ อิ่มอ่ะของเขาอ่ะจากที่พี่สังเกตดูอ่ะแล้วน้ำนมก็จะมีหยดหยดหยดบ้างบางตัวก็จะหยดหยดเยอะบางตัวก็จะหยดน้อย
ครับผม อืม น้ำนมดีส่งผลอะไรบ้างพี่
ส่งผลให้สุขภาพของวัวเนี่ยแข็งแรงแล้วก็โตเร็ว
ครับ ครับผม
ค่ะตัวนี้ดีที่สุด
ครับผม
การเลี้ยงวัวตอนนี้นะคะพี่ก็อยากจะให้กำลังใจ
ครับ
คนที่ท้อถอย กับราคาวัวซึ่งตอนนี้นะราคาทุกสิ่งอย่างมันลงเหมือนกันหมด
อืม
เราก็ท้อได้แต่เราอย่าถอย เราก็พยายามทำอะไรที่เราแบบ บริหารจัดการที่ตัวเองไม่ลำบาก แล้วก็สู้แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองตัวเองรักสิ่งไหนก็พยายามทำสิ่งนั้นให้มันดี
ครับ
สำหรับพี่ก็ จะเป็นกำลังใจให้ FC ทุกคนนะคะ ก็จะสู้ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ สู้ต่อไปจนกว่าตัวเองจะไม่ไหว ค่ะ
ครับพี่
เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ก็เข้าใจว่าตอนนี้นะทุกอาชีพมันมีประสบปัญหา
ครับ
เรื่องราคาทุกสิ่งอย่างลดลงหมดเลย
อืม อืม
แต่เราอ่ะก็ ต้องสู้แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปเนาะ
ครับ
แล้วก็ฝากสุดารัตน์บราห์มันฟาร์มด้วยนะคะ ที่บุรีรัมย์อำเภอละหานทรายจ้าจังหวัดบุรีรัมย์เรานี่แหละ ว่างก็แวะมาเยี่ยมชมได้ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
FTN ฟาร์ม FTN ฟาร์ม เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน ส่ง FTN ฟาร์มของคนเลี้ยงวัว เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน FTN ฟาร์ม FTN ฟาร์ม เพียงแค่คุณเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกัน